สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาเดินออกกำลังกายกันนะคะ ออกกำลังกายตอนประมาณ ดูเวลาก่อนนะ 3 ทุ่มนะคะ ตอนนี้ 3 ทุ่มยังฟ้าใสจางวางอยู่นะคะ ฟ้าแจ้งฟ้าแจ้งจางวาง ต้องเดินลดแล้วนะคะลดน้ำหนัก อ้วนมาก เห็นไหมคะตะวัน ตะวันกำลังตกดิน ตะวันกำลังรับฟ้า เดินมาก็มาเจอดอกไม้งามนะคะ สวยมากเลยสีม่วง บ้านเราก็ลังขึ้นนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราดูตามข้างทางไปก่อนนะคะ ชื่อดอกอะไรนะสวยจังเลยดูสิ ตอนนี้เราก็ได้เดินลัดทุ่งมาแถวนี้แล้วนะคะ ไหมคะมีผู้ชาย เดินดุยดุยดุยข้างหน้า เราก็ถ่าย วิดีโอไปสิคะเรา โอ้ วิ่งเหนื่อยเลยค่ะ ตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่งนะคะ มองเห็นจันทร์บนฟ้า ครึ่งเสี้ยว คืนนี้จันทร์นวลผ่อง มองแล้วคิดถึงแต่เธอ ตัวฉันยืนมองเมื่อ ถามว่าเธออยู่ที่ใด